ควบมอไซค์มาเลยค่ะพี่หมาก
ครับ ก็เอาให้สมฐานะเป็นหนังนี้หน่อย
เป็นที่
เปิดตัวหนังแอคชั่นครับผม ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ในโรงหนัง ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินได้ยินเอาพูดไปก่อนพี่หมาก
อะไรครับ ก็เปิดตัวยิ่งใหญ่
สุด
นะ เดี๋ยวต้องพูดอีกรอบไหมเนี่ย
บอกแล้วบอก
ๆไม่ต้องพูดก็ได้ปล่อยเสียงเพลงเขาไปเลยจบ
บอกแล้ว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 
ไปต่อเลย อ่ะมาแล้วมาแล้วโอเค
โอเค
โอเคครับผมก็ถือเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับ การกลับมาของ Mission Impossible ภาค 7 นะครับ ผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนแฟนๆหนังแอคชั่นก็กำลังรออยู่นะครับ
อ่ะเราเป็นแฟนทอมครูซยังไงบ้าง
เออจริงๆเราเป็นแฟน พี่ทอมครูซอยู่แล้วไหมฮะ
แน่นอนผมชอบดูหนังแอคชั่น
เออ
ใช่แล้วก็ดูเขาทุกเรื่องแล้วก็ล่าสุดเขาก็เพิ่งอันนี้ไปแล้วกอบโกยรายได้มหาศาลเลยนะฮะ
เออ
สุดยอดสุดยอดเขาเก่งจริงทุ่มเทครับ ต้องยอมต้องยอม
เห็นว่างบสร้างมหาศาลมากภาคนี้
บานไป <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ผมเชื่อว่ามัน ยิ่งเขาเรียกว่าอะไร ยุคนี้อ่ะคนดูหนังเป็น
ค่ะ
คนแบบ รู้เยอะนะฮะเขาก็ต้องทำให้มันสมกับที่เขาเป็นแบบเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆหน่อยนะ
สมจริง อ่า รอดูอะไรในภาคนี้ครับพี่หมาก
ก็ภาคนี้ผม ผมอยากแอคชั่นอ่ะผมรู้แล้วเขาเล่นได้อยู่แล้ว ขับมอไซค์ผมรู้แล้ว ผมอยากดูเขา อะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบเป็นเซอร์ไพรส์อ่ะเอออะไรก็ได้ ใช่แค่ไม่ใช่แค่พี่ทอมครูซคนเดียวนะ ผมว่าตัวเพื่อนๆเขารอบข้างอ่ะก็น่าสนใจเออ
คนอื่นๆ อ่ะฝากหน่อยสำหรับแฟนหนังแอคชั่น
ครับผมก็ภาคนี้ดำเนินมาถึงภาค 7 แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าภาคต่อๆไปก็ยังจะมีต่อนะครับ ก็อย่าพลาดแล้วกันภาคนี้ก็กับ Mission Impossible ภาค 7 นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูที่ Major Cineplex ครับ
เกลียด
อ่ะพี่หมากจ๋า
ออร่าเจ้าบ่าว
อีก2 เดือนแล้วออร่าเจ้าบ่าวมันจับมา
เปล่งประกาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กเออ
ขอบคุณมากครับ
เอาดูสดใสมากเลยพี่หมาก
เหรอ
เออ
เราก็เรียกได้ว่าเราก็สบายใจมั้งครับผมก็ช่วงนี้เราก็ได้เคลียร์งานแล้วก็ทำงานบ้างอย่างเงี้ยอย่างที่ได้เจอกันนะครับผมแล้วก็ดูแลตัวเอง ก็แอบเข้าคอร์สนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ได้เข้าคอร์สแบบนั้นแต่ดูแลตัวเองดูแลตัวเองเออ
เป็น ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างอันนี้
ก็ทำ ก็ไปส่งคุณว่าที่ภรรยา
อ๋อ
ไม่ใช่คำนี้อะเขินอะ
<laughs> ก็ไปส่งก็แบบ เขาไปดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออระหว่างรอเราก็อ่ะด้วยด้วยด้วยนิดนึงอะไรนี้ครับผม
คือเจ้าบ่าวก็มีคอร์สของเราด้วย
ก็มีคอร์สของเราแล้วก็ส่วนใหญ่แต่ส่วนมากก็จะเข้าฟิตเนสมากกว่าเออ
อ่าฮะ
ตอนนี้ยังมีโครงหรืออะไรอยู่ไหมฮะพี่หมากกับงานที่มันยังเตรียมมันยังไม่ลุล่วงหรือว่ายังไงหรือว่าทุกอย่างมัน
ก็
flow หมดแล้ว
ตอนนี้เหรอ ทุกอย่างตอนนี้มันก็ถือว่ามัน 80%แล้วครับ แล้วก็จะมีแขกที่มา add เข้ามาเพิ่ม <laughs> เพิ่มที่งานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
แอดเพิ่มมาเยอะไหม
add เข้ามาเรื่อยๆอยู่
อื
<laughs> ครับผม
ม อ่า
แสดงว่าของในงาน
ก็ดี
แอด
ส่วนต่างประเทศก็คือไม่มีความกังวลแล้ว
ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าได้คุยกับ wedding planner ไปหมดแล้ว แต่ผมเองไม่ได้คุยนะเขาคุย
อ่าอ่าอ่า
อ่า เราจ่ายอย่างเดียว
ให้สิทธิ์เขาเต็มที่
เอ้ยเต็มที่เลย
เออ
เราจ่ายอย่างเดียว
เราจ่ายอย่างเดียว ก็เราก็สะกิดสะกิดเขานิดนึง
เห็นล่าสุดน้องบอกว่าน้องเครียดแล้วก็เหนื่อยมากจนขั้นจะเป็น panic
ใช่ก็ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเกือบทุกคนนะเนาะแบบ
เออ
การเตรียมงานมันไม่ใช่ง่ายๆเลยรายละเอียดมันเยอะมาก
กังวลนู่นนี่ อืม
ทั้งเรื่องชุดทั้งต้องดูแลตัวเองทั้งเพื่อนคนไหนที่เราลืมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่างมันก็
เราเห็นสภาพตอนที่เขาคุยงานเป็นยังไงบ้าง
โอ้ไม่คุยกับผมเลย
เออ
ทิ้งเลยผมนั่งอยู่ข้างๆคือไม่คุยนี่นั่งกดเพราะว่า time zone ของเรามันต่างกันด้วยแบบไปคุยกับทางนู้นนะครับผมก็ปล่อยเวลาเขาเต็มที่ก็
อ่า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 
อืม
ค่อนข้างเครียดอยู่
เหมือนน้องบอกว่างานที่ไทยจะไม่ทำแล้วแบบไม่ไหวแล้วจะโยนให้พี่หมากดูเลย
ได้เลยงานที่ไทยโอเคเลยผมได้เลยผมใช่เต็มที่ได้
เต็มที่ เออ
เออ
ผมดูให้ผมดูให้ได้
อ่า
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงอะคะเวลาเห็นเขาแบบคุยงานเตรียมงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ย
เออ
ก็ให้กำลังใจยังไงเหรอ
อัดฉีดยังไงอัดฉีดยังไง
หาของ
อาชีพยังไง
พาหาของกิน
ก็ดูแลดีมากๆครับผมก็พาไปกินอะไรอร่อยๆ
เออ
เออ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 
ตลอดนะ แล้วก็ทำอยากทำอะไรก็ทำ
อ่าฮะ
หมดเลยให้ปล่อยให้ทำหมดเลย
อย่างงานที่อิตาลีบอกว่าทุ่มไม่อั้นแล้วที่ไทยมันจะทุ่มเบอร์ไหน
อ๋อที่ไทยว่าจะยกเลิกแล้วเนี่ย
ทำไมหมดเหรอ
มันยังไงคะ
ไม่ได้
หมด
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ได้ไม่ได้เออ
เราก็ไม่ใช่ทุ่มไม่อั้นเราก็ยังมีขอบเขตอยู่ก็คือมันยั
อ่า
งไม่ได้ เวอร์วังถึงขนาดที่ขนาดนั้น
แต่คิดบอกว่าบานจนไม่รู้จะบานยังไงแล้วอ่ะ
ก็
ครั้งหนึ่งอะเนาะเออ
ก็มันก็มีบ้าง
อ่า
นะสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ตามมา
อ่าฮะ
จริงๆเรามีเบรกเขามาหรือว่าตรงไหนหรือว่ามีการแบบ
แต่ว่าเต็มที่ไปเลย
เพราะคิดบอกว่าพี่หมากไม่เบรกเลย
มีแต่น้อยมาก
อ่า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 
แต่คือไม่เบรกดีกว่า
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ ปล่อยเขาไปเลยก็
เออ
จะได้สบายใจด้วยทั้งคู่
อ่า
แล้วงานที่ไทยต้องมี
หมายถึงว่าถ้าขัดใจปุ๊บมันจะหงุดหงิดขึ้นมาหรือยังไง
มันเป็นเรื่องอื่นอย่างเงี้ย
ก็เราก็ไม่อยากขัดใจ
เออ
เออ
เขา
เกรงใจเขาเกรงใจเขา
เกรงใจ
เออ
ครับ
อ่ะแล้วถ้าในส่วนของ
แต่ว่า มัน
part คนงานไทยอ่ะเรามีส่วนตัดสินใจหรือในส่วนไหนที่เป็นของเราที่เดินไปในงานปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยหมากคิด
จริงเหรอ
มีไหมมีไหม
ไม่
มีไหม
มีไหม
มี
มีไหม
อ้าว
หรือว่าโยนให้พี่ก้องจัดการ
เดี๋ยวพี่ๆไปดูแล้วกัน
อ่
โอเค
เพราะว่าเราก็เห็นภาพแล้ว
า
อ่าฮะ
ตอนนี้
มี
เตรียมถึงไหนแล้วคะงานที่ไทย
เออ
งานที่ไทย จริงๆเราไม่ค่อยได้ทำอะไรมากเพราะว่าเราบอกคอนเซปต์ของที่เราอยากได้ไปหมดแล้วที่เราต้องการจริงๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียมไปหมดแล้ว
ซึ่งธีมคือ
ธีมคือน้องชอบอะไรน้องชอบดอกไม้
ธีมคอนเซ็ปต์
อ่า
ผมชอบอะไรผมชอบต้นไม้
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันไปจัดในป่านะ
เป็นงานพฤกษชาติเหรอเป็นงานพฤกษชาติเหรอ
<laughs> อเมซอน เออ
อะไรอย่างนั้นไปมันจะมีความ
อ่าฮะ
ร่มรื่นแล้วก็ความดอกไม้
อ่า
บอกได้บอกสถานที่ที่ไทยได้หรือยังคะ
บอกสถานที่ที่ไทยใกล้ๆเดี๋ยวค่อยบอกเอาอิตาลีให้เรียบร้อยก่อนนะ
ไอเซอร์กอน
ครับถ้าใครที่จะไปก็ระวังใครแพ้ดอกไม้ก็ระวังหน่อยเพราะว่าเยอะมาก
อ่าฮะ
งานอิตาลีอันว่าเพิ่มเลื่อนไปเพิ่มไปกี่คนตอนนี้เป็นไง
เยอะมาก ตอนนี้ก็เพิ่มมาทีละคนสองคนสามคน เนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าพอเราได้มาเจอ เพื่อนๆที่เราแบบไม่ได้ลืมอะนะแต่ว่าเฮ้ยพอเราอยากชวนอะไรเงี้ยเขาก็ตอบตกลงทันทีมันก็อ่ะก็ไปดิไปจอยกัน
อ่าฮะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้แบบล็อกคิวงานไปถึงไหนว่าจะทำงานถึงแค่นี้แล้วหลังจากนั้นเราจะลุยงานแต่งเต็มที่แล้ว
อ๋อไม่เลยทำงานได้ช่วงนี้
เพราะว่า
วันบินเหรอ
เพราะว่าชิลแล้วเราเคลียร์ไปหมดแล้วละครก็ถ่ายเสร็จแล้วละครของน้องก็จะ
อ่า
on ในเดือนหน้ามั้ง
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็ของผมก็เคลียร์ไปแล้วเสร็จหมดแล้วเราก็รอดูงานของเรา
ก็แทบ อ๋อก็คืองานที่อิตาลีแทบจะไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
ผมว่าใช่เพราะว่าอาหารเราก็ดูแล้วสถานที่เราก็ไปดูแล้ว
อ่า อ่าฮะ
นั่นแหละเดี๋ยวไปเครียดอีกทีก่อนวันแต่ง
ต้องรับพรี
วันหนึ่ง
เซนเตอร์กี่ตัวถึงจะได้คืนมา
โอ้ยโอ้ยรับได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เอ
ยังมีแรงทำงานอยู่ครับ
อ อ่าฮะ
หลังแต่งเขาก็จะเห็นอาจจะเห็นหมากรับงานเยอะหน่อยเนาะ
พี่ถามนิดนึงว่า
เยอะหน่อยปั่น
เออ ปั่นงานนิดนึง
ให้ปั่นกลับมานิดนึง
บ้านที่นครนายกขายได้ยัง
ยังเลยก็มีก็แต่คนถามมาเยอะมากครับถามมาเยอะมากแล้วก็รายละเอียดอะไรเงี้ยผมก็ให้คุยกับทางพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ปล่อยก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ก็ชิลๆครับ
อ่าฮะ
พี่จะถามว่าแบบเราจะมีแผนจดทะเบียนอะไรกันยังไงบ้าง
มีแผนการจดทะเบียน เอาจริงๆตอนนี้ยังเรายังอยากจะใช้นามสกุลของตัวเองอยู่ใช่ก็
ทั้งคู่เลยเหรอ
ตอนใช่ทั้งคู่ก็ตอนนี้ก็ plan แค่ว่าอีกกี่ปีดีนะเราจะรับสมาชิกใหม่เข้ามา
อ่า
เมื่อไหร่ดีนะบ้านเราก็ยังไม่เสร็จอะไร
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ย แต่บ้านใกล้เสร็จแล้ว
อ่าแสดงว่าแต่งปุ๊บก็ยังขอใช้ชีวิตก่อนยังไม่
เออ
ขอใช้ชีวิตเราต้องมีทริปฮันนีมูนอีกหลายทริปหลายที่เลยครับ
คิดเรื่องมีน้องใดๆ อย่างเช่น
ใช่ ขอใช้ชีวิตก่อนที่เลือกไว้อะเหรอ
ฮันนีมูนเช่น
โอ้เยอะนิวซีแลนด์ทะเลไทยก็มีจะไปอินโดนีเซีย
อ่า เออ
ฟิลิปปินส์ก็เล็งไว้
รอบโลกกันนะ
เยอะมากเยอะเยอะมากคืออีก
แทนใครแทนใคร
เออ
นานอะ
แทนใคร
เออ
แทนใครแทนเรา
อ๋อ
ชอบเที่ยวชอบเที่ยว
อ่าอ่าเออ
อ่ะก็เราก็คืออยากก็คือแต่งงานก่อนค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
อ่ะ
<laughs> ไม่รีบไม่รีบ
ถามถึงเรื่องอีกล่าสุด
ถามเรื่องเพื่อนเราก่อนเป็นยังไงบ้างที่เขาเอาเรื่องณเดชน์ญาญ่าก่อนเป็นไงบ้างเขาลงแต่ละรูปเรารู้สึกยังไงบ้าง
คู่จิ้น
โอ้โห
มีทั้งหัวน หัวนม
ขนอะไร
หัวนมเขามีการแปะไปจับเจ้าของเรา
โอ้เต็มที่มากก็เขาก็รักของเขาแล้วเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจชื่นใจแทนมากๆเลยเราก็แบบ
เขาก็รักของเขา
ตื่นเต้นแทน ตื่นเต้นแทนแล้วก็ลุ้นคู่นี้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็สนิทกับเขามากแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอีก step หนึ่งของชีวิตจริงๆที่เราก้าวข้ามมาขึ้นมาตรงนี้
ดูเหมือนเขาหวานเวอร์มากขึ้นไหม
หวานเวอร์เหรอ
หรือว่าเราเห็น
หวานกว่าแต่
เอ้ยหวาน
ปกติละ
ก่อน
หวานหวานกว่าหวานกว่าหวานกว่าจริงๆเขาคง
เออ
happy มีความสุขมากครับญาญ่าทั้งตัวญาญ่าทั้งตัวณเดชน์เองแล้วก็คนรอบข้างเขาก็ happy ทุกคน
มีบอกว่าเพลาๆหน่อยไหมบอกมีบ้างไหม
โอ้ยเต็มที่ เต็มที่เลย
เออ
support เลย
เต็มที่ เราอยู่ในยุคนี้แล้วจะผมมาปิดอะไรเราก็
เออ
เราก็เอาเต็มที่เลย
อยากให้เขาแต่งก่อนเราอีกนะเนี่ย
ฮะ
อยากให้เขาแต่งเลยได้ไหม
แต่งพร้อมกันเลยไหมเพื่อน
อ้าว
ได้หารเหรอ
งานเดียวกันเลยไหม
หารตัวแชร์เหรอ
เอ๊ะ
เออ
คิดละ
เออ อาถามล่าสุดเหมือนมันมีคนแชร์รูปเรากับณเดชน์เหมือนเป็นคู่จิ้น
เออ อ๋อ
เออกันมาแบบดูมุ้งมิ้งอ่ะ
อ๋อ น่ารักอ๋อก็วันนั้นไปทำงานด้วยกันมาครับก็ ยังไม่ออกเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวรอชมแล้วกันก็ไปทำงานเกี่ยวกับ เรียกว่าอะไรเขา นั่นแหละ นั่นแหละ ขออุบไปก่อนเดี๋ยวเป็นความลับ
อ่า อ่า
นั่นแหละครับก็ไปทำงานด้วยกันแล้วก็เราไม่ได้เจอกันในสถานที่ทำงานมานานมากแล้วเอาจริง ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรียกว่า reunion กลับมา อยู่ด้วยกันสองคนในงานเดียวกัน
เออเหมือนแฟนๆก็ลงแบบว่าดูจิ้นน่ารักดีว่าที่เจ้าบ่าวสองคนมาอยู่ด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ย โอ้ <laughs> ขอบคุณมากก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันครับพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ผมกับณเดชน์ก็ทั้งคิมเบอร์รี่ทั้งยาย่าทั้งมากกี้ทั้งพี่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละเราก็คงรักกันไปแบบนี้ตลอด
แล้วฝั่งว่าที่เจ้าสาวเขาไม่แซวบ้างเหรอคะพอมันมีกระแสว่าจิ้นเราสองคนเงี้ยว่าที่เจ้าบ่าวไปจิ้นกันแล้วเจ้าสาวเขาว่าไง
เออ ยังไง
หนังสักเรื่องปะล่ะนางบอกเออมีคนบอกว่าหนังสักเรื่องปะล่ะ
อ่า
หมากณเดชน์ใครจะดูวะพี่
<laughs> ไม่แน่
แต่ถ้าติดต่อมาเราสามารถทำได้ไหม
อุ้ยผมว่าคำง่ายเลยง่ายเลยรับเลยอะไร
จินตนาการภาพ love scene กับณเดชน์ออกไหม
เออ
ไปโกนก่อนนะ
กดอะไร
ไอ้แบร์ไปโกน
กลัวอะไร
กด
ขนหน้าอกขนหน้าอก
อ๋
อ๋อ
ขนหน้าอกเดี๋ยวมันทิ่ม
อโอเค
ล่าสุดไม่มีที่เห็นอะ
อะไร
ไป fitting ละครมาไม่เห็น
เอา ก็โกนแล้วไง
เออ
แสดงว่า
ตอนเล่นละเล่น
แสดงว่าแบร์ก็ต้องเป็นพระเอกเราต้องเป็นนายเอก ดูมือ
อ่า
ไม่เพราะว่ามือเราออกตอนเนี้ย
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วกันถ้ามันมีอ่ะ
อ่า
เออ
อ๋อแสดงว่าหลังแต่งงานอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ อะไรเกิดขึ้นได้จริงๆรับงานรับงานทำงานทำงานเลย
โอเ
โอเคค่ะ
ครับครับครับ
คค่ะขอบคุณค่ะพี่หมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
เสร็จแล้วเนาะ
เห็นสดไปเยอะมากแล้วเมื่อกี้
<laughs>